กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้อง วันนี้บ่าวเตียงก็ยังอยู่บ้านนาโพเนาะเมืองอุทุมพรนะเนาะ เมืองนาโพไซเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เส้นทางเลข10เนาะคือเก่าหั่นแหละบ่าวเตียงสิมีคนแนะนำมาแหละว่าอันมีอ้ายคนหนึ่งเพิ่นพิการบ่ เพิ่นพิการพี่น้องเอ้ย สบายดี
เราปากบ่ได้
ปากบ่ได้ซ้ำ อันนี้ก็คือพี่น้องเพิ่นเนาะแบบว่าลูกเมียเพิ่นบ่อยู่แหละให้เพิ่นมาเว้าแทนพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเมียเพิ่นไปไสนะเพิ่นว่า
เมียพาลูกไผไปคลอดลูก
โอ้โดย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  เราเว้าบ่ได้บ่
น้องเคยค่อยแล้ว
น้องเคยเจ้าบ่จะเป็นป้าเนาะ
เออข่อยเป็นป้าน้องเคย
โอ้เจ้าเจ้าโอ้อันนี้ก็คือป้าเพิ่นอันนี้ก็คือน้องเคยเพิ่นเนาะพี่น้องแต่เราเว้าบ่เป็น
เออเพิ่นเว้าบ่เป็น
เราอายุจักปีเอ้ย
30ปลายนี่แหละ
สาเหตุมันเป็นหยังจังเป็น
ไม่เป็นตะกี้น่ะไม่เป็นบัดนี้ล่ะคือว่าบ่สำบงบ่สำบายนี่แหละ
บ่สำบายซื่อๆนี่
ไข้หนาวนี่แล้ว มันล่ะคือว่าตะกี้บ่หันบ่แห้งนี่แล้ว
อื
นี่คือว่าบ่หันบ่แห้งล่ะคือว่า
ม
มันเจ็บมันคัดมันแข็งนี่แล้วมันแข็งเส้นแข็งเอ็นแข็งนี่นะ
ตะกี้เราก็เป็นคน
เอ
ปกตินี่
อปกติไปมาอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ปากก็ได้อยู่ตะกี้
แล้วชื่ออ้ายหยังเนาะแล้วชื่อหยัง
ไอ้แจ้ง
อ้ายแจ้ง
เออบ่าวแจ้ง
โอ้แล้วมีลูกมีเต้าบ่
ลูกผู้หนึงลูกนะ
ได้ลูกผู้หนึ่ง
เออ
โอ้แล้วเป็นมาจักปีแล้วเนาะ
แม่น5 ปี 6 ปีแล้วบ่
5-6 ปีเลยโอ้เป็นตะโดนดีเลยพี่น้องเอ้ย
เออหัดไปมาได้อยู่ บัดนี้ราคาไปบ่ได้มาบ่ได้ก็4 ปีนี่แหละ ไปบ่ได้
อ๋อแต่ก่อนน่ะ เป็นแต่ว่าหากพอไปได้
พอไปได้ขี่รถเข็นไปแน่เพิ่นมาช่วยรถเข็นนะ
อ๋อ
ไปนำรถเข็นนี่แล้วไปได้
แต่ว่าวันนี้น่ะ มันไปบ่ได้เลยเนาะ
มันไปบ่ได้มันแข็งมันเข่งแล้วบัดนี้
นี่
มันเข่งแล้ว
มันเป็นเกี่ยวกับเส้นบ่นี่เนาะ
เส้นแล้วนี่นะมันแข็ง
เคยไปกวดอยู่บ่ไปโรงหมออยู่บ่
ไม่ไปแล้วมันทุกข์มันยากมันบ่มี
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ทุกข์มันยากนะ
แต่ก่อนหาเคยไปอยู่บ่ตั้งแต่เราเป็นใหม่ๆ
ไม่ไปตะกี้ก็ไปซักหืดซักยาได้แล้ว
โดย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 
มันทุกข์มันยากนะครับ เมียก็มันทุกข์วันนี้ละเฮือนชานก็บ่มีทุกข์ยาก
โดย เราเว้าเราบ่ได้แต่กี้แต่เราก็เว้าได้เนาะ
ได้แล้วตะกี้นี่
โอ้
ได้แต่ให้กับค้างเท่านั้นแหละ บ่ได้เดี๋ยวนี้นั่น
โอ้
แต่ว่าเมียเขาผู้เคยอยู่กะ พอหูจักเล็กน้อยเว้าอื้ออะอะอะนะผู้เคยอยู่น้ำแบบนี้แล้ว แบบซุมคอยผู้บ่เคยอยู่น้ำกับ บ่จักข้อมามันเว้ากันนี่
บ่จักเขาเฮ็ดเลยอันนี้เนาะ
บ่จักความเฮ็ด
จักเป็นแบบใดเลยปัวทั้งฮักไม้ฮักยาก็บ่เซาเนาะ
มันบ่เศร้าล่ะคือว่าเป็นน้ำ เสื้อน้ำทรายเพิ่นมาพ่อแม่เพิ่นพาเป็นตะกี้ ตะกี้พุ่นแหละแต่พ่อเพิ่น ข้าวตะกี้แหละ
โดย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 
เพิ่นเป็นตะกี้เพิ่นปัดเท้า
อ๋อ
พ่อเพิ่นตะกี้นะ
แบบคืออันพ่อแม่เราหันเคยเป็น
เคยเป็น
เป็นแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นจึงเป็น
เพิ่นเฒ่า
อันนี้เราเพิ่นเป็นตั้งแต่ยังน้อยมันยังหนุ่ม
เป็น น้อยยังนุ่มอันนี้
โอ้ พี่น้อง นี่เนาะเฮือนเพิ่นกะ
เออนี่ละเฮือนซานก็
ยังผาไม่ตรงอยู่เลยพี่น้อง ป้าเนาะ
ผาตอกมันก็ยังสิบ่มี
ผาตรงอยู่เลยพี่น้อง บัดเราก็ เฮ็ดหยังบ่ได้เด้นี่เนาะ
บ่แล้วถ้ากินแต่น้ำลูกกับเมียแหน่ลูกก็สิได้หาก็15 ปีลูกก็ยังน้อยเนาะ
ผู้หญิงบ่ผู้ชายลูกเนาะ
ผู้ชาย นี่ลูกเมียน่ะผู้หญิง
บัดอันเฮ็ดให้เฮ็ดนาเด้เราเฮ็ดเมียบ่เฮ็ด
อ้าวลูกกับน้ำซุมป้านี่ละซ้ำซุมคอยนี่ละรถล่างกับบ่มีกับ
เฮ็ดนำกันเนาะ
เออ
เฮ็ดนำกันแล้วก็เออ
เฮ็ดน้ำกันล่ะเกี่ยวไผเอามัน
เฮ็ดนำกันแล้วก็ อ๋อ
กินน้ำกันอยู่น้ำกันนั่นแหละ
โดย วันนี้อันลูกเต้าเพิ่นไปใช้
เอาลูก ไปพุ่นละไปเอาเมียคลอดลูก
อ๋อ
ลูกอันลูกก็หากันใหญ่ได้มันบ่มีผู้ใช้ละเลยเอาเมียไปกายนี่แหละ15 16 ปีลูกก็ได้ยังน้อยลูกมันเองนี่แล้ว
โดย พ่อเพิ่นเป็นไปซี่ก่อนเนาะ
เออเด็กน้อยละคุมใส่เวียกใส่งานกับซ้ำลูกแล้วฉันก็บ่ทุกข์บ่ยากหาเงินหาคำก็บ่เป็นเนาะเด็กน้อย
แม่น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 
อาศัยแต่อาศัยแม่ก็วันนี้แหละ
บัดนี้อัน เราอยู่ผู้เดียวจังซี่บัดเราจะได้เห็นจะได้หนีได้
เอาน้ำก็ใส่นี่แล้วข้าวก็ใส่นี่
มาแล้วบัดเราอันนี้บัดเราปวดท้องปวดหยังปวดเหี่ยวปวดนั่นเลยบ่จักคงเฮ็ดได้บ่นี่
บ่แล้ว อยู่บนเก่าแล้วเท่าเมียมาแล้ว
โอ้ยเนาะพี่น้อง แบบไปยับไปนำเพื่อนนี่ได้บ่ได้เลย
บ่ได้
ยับก็บ่ได้ตีงก็บ่ได้
แข่งเบิดแข่งเบิดนี่ แก้ลุกโจมลุก
โอ้
ล่มเบิดมือเบิดเว้นก็ฉันเฮ็ดเวียกนะฉันบ่เฮ็ดเวียกก็หมู่มากับหมู่จับลูกอิงสาวจังนั่งได้
เนาะพี่น้อง อ๋อ
คันให้นั่งก็นั่งอยู่นี่แล้วเบิดมื้อ
ก็คือ <laughs> ก็ว่าจับให้นั่งแบบใดก็นั่งแบบนั้นเลย
เออ
เอ้ยเนาะตาย
ผ้าเพกับเท่าหมู่ห่มให้หัวตกหมอนก็เท่าหมู่เอาใส่ให้
โอ้ ตาย คือว่าเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้อง
บ่จักจั่งว่า
แต่ก่อนหั้นก็คือเป็นเทื่อละน้อยละน้อย แต่ว่าบ่ได้หนักส่ำนี้ แบบค่อยหนักขึ้นหนักขึ้นเนาะ
ปากกะออกอยู่ บัดนี้แหละหนักขึ้นหนักขึ้นบัดนี้
แต่ลาวอันหาก็มาเป็นแบบหนักสุดๆ แบบนี้นี่เฮิงแล้วบ่
2-3 ปี
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
เนาะพี่น้อง มันสิเกี่ยวกับหยังอันนี้พี่น้องเนาะ บอกคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้เฮาเป็นเส้นบ่ หรือเป็นอัมพาตนั่นแหละ เว้าง่ายเนาะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นแหละ
มาให้กินเบิ่งดู หืดยา เพราะว่าสิยะสิยาน บอกคือว่าแนวใดวะ
เพิ่นแฮ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
บัดนี้
ถ้าพี่น้องฮู้แนวทางปัวหรือจั่งใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวเตียงแหน่เนาะ ว่าวิธีการรักษานะ เพิ่นเฮ็ดแบบใดแบบนี้เนาะ บ่าวเตียงก็เบิดหนทางเลยแบบนี้ เพราะว่าขี่รถเข็นก็ขี่บ่ได้ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ แล้วตีงบ่ได้เลย ตีงได้แต่ต้องเพิ่นจับลุกเท่านั้น นอนก็นอนเลย
นอนก็นอน
ถ้านอนก็คือนอนเลยเนาะ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย กินข้าวก็ต้องได้ป้อนแน่เนาะ
ค่อยกินข้าว ค่อยกินก็ คันบ่อนบ่มีเวียกมีงานกับลูกเมียแนวป้อนน่ะนะ คันมันว่างนะ โดย นี่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ บางมื้อเมียหนีเบิดมื้อก็บ่ได้กิน
อ๋อ
บ่ได้กินก็ยาก
แต่คือมื้อนี้นั่นเมียเพิ่นนั่นไป ลูกไผออกลูกเนาะ ไปโฮงหมอแล้วเพิ่นไปแล้วเพิ่นยาก แล้วก็คือปะให้อ้ายเพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่ก็คือเมียมาเพิ่นจะได้กินข้าว
เมียมากินค่ำ
โอ้ พี่น้อง <laughs> โอ้ย เฮ็ดช่วยเหลือหยังตัวเองบ่ได้เลยอันนี้
มันก็บ่ยากปานใด ก็บ่ยากปานใด
น้ำน่ะพอตักกินได้อยู่บ่
โอ้ย
ลาวเองหั้นนะ
กินมันก็คือว่าแหละ ตักก็ดี
โอ้
ก็บืนกินหั้นแหละ
มันแข็งบ่ได้เนาะ
มันแข็ง มือก็แล้ว มันแข็งนี่น่ะ มันบ่ ขออนุญาตนำเนาะ ตีนก็มันโกบเบิดนี่น่ะ
แม่น
มันบ่ได้ มันด้อย มันบ่ได้ตั้งคือแต่เฮาว่าน่ะ
มันเส้นมันตึง มันจองเบิดไปจักพี่น้อง มันจองกันไว้เบิดเลย
แข็ง แข็งวัดนี้แล้ว
โอ้ บ่าวเตียงก็บ่ค่อยเห็นเนาะ อยู่ในบ้านบ่าวเตียงก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย แบบนี้
บ่เคยเห็น แต่ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ หาก็มาเห็นผู้นี้
บ่ เฮาเคยไปเห็นมาที่ว่าพิการก็คือว่ารถล้มหรือขาขาดขาหยังไปซั่นเลยนะ แต่ว่าบ่เคยเห็นแบบอัมพฤกษ์อัมพาตแบบนี้ แบบนี้ แบบเหยียดกระเด้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย แบบ คือแบบเนาะ คำสิเว้าง่ายๆ คือแบบเขียด ขาเขียดตากแห้งเลยเนาะ มันแข็งเลยแหละ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ย ອ້າຍເອີຍ ຊິຊ່ອຍແນວໃດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດຄອບຄົວລາວກໍທຸກຍາກ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຝາໃບຕອງ ຖ່າຍໄດ້ຢູ່.
ເຂົ້າໄປເບິ່ງໂລດທາງໃນ
ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານລາວກໍເນາະ
ມີພີສັງເດ້
ຝາໃບຕອງແບບຍຸກ ບ້ານບ່າວຕຽງຍັງບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ຝາໃບຕອງ
<laughs>
ເນາະ. ໂອ້ ສຸດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເນາະ ຂອງເຮືອນຢູ່ເຮືອນຄົວເພິ່ນກະ ໂອ້ ລາວກະຄຳອ້າຍເພິ່ນບໍ່ເປັນໄປຊີ້ກະຊິມີກວ່ານີ້ຢູ່ດອກ ລາວກະເນາະ.
ມີຜູ້ເຮັດຜູ້ໄປກໍຊິໄຄຢູ່ດອກ.
ອັນນີ້ເພິ່ນເປັນກ່ອນ ໂອ້ ອ້າຍ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ມີລູກຜູ້ໜຶ່ງແລ້ວ ລູກກໍຍັງອາຍຸ 15 ປີ 16 ປີ ພີ່ນ້ອງ.
16 ປີ.
ໂອ້
ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາບໍ່ໄດ້ ແຕ່ເຫິງແລ້ວ ແຕ່ວ່າໄປໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລູກ ຄວາມທຸກຄວາມຍາກ ເມຍກໍດີ.
ເຮົາຢາກ ບັດນີ້ຢາກຝາກເງິນໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນນີ້ ລາວກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ຝາກໄວ້ນຳເອື້ອຍໄດ້ບໍ່? ຫຼືວ່າລາວຈັບໄວ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເງິນ?
ໄດ້ ຈັບໄດ້ກໍສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຮັບເງິນນຳເພິ່ນແດ່ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້
ອັນນີ້ແຫຼະ ມືກໍ
ໂອ້ຍ ອ້າຍເອີຍ ເຮົາຊ່ອຍເຈົ້າ 200,000 ເດີ ເອົາໄວ້ຊື້ຫືດຊື້ຢາກິນເດີ ເດີ.
ດົບເພິ່ນແດ່ ດົບໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ແຫຼະ ໄດ້ກໍດີ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ພາສາມັນກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ເກັບໄວ້ໃຫ້ລາວແດ່ ບັດເມຍລາວມາເນາະ. ໂອ້ ຈັກຄືຊິເຮັດຈັ່ງ <laughs> ຄືວ່າເປັນໄຂ້ເປັນໜາວ ຍັງວ່າຊິຊ່ອຍໄປສັກຫືດສັກຢາເນາະ ອັນນີ້ໂລດ. <laughs> ໂອ້ຍ ອ້າຍເອີຍ ອ້າຍຫຍັງເກາະ ຊື່ລາວເມື່ອກີ້ເຮົາລືມ.
ອ້າຍແຈ້ງ.
ອ້າຍແຈ້ງ ອ້າຍແຈ້ງ ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍແຈ້ງ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ເຊົາໄວໆເດີອ້າຍເດີ ຈັ່ງໃດກໍເຮົາຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນບັດນີ້. ອັນນີ້ກໍຄືປ້າເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເພິ່ນເວົ້າບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍເມຍເພິ່ນບໍ່ຢູ່ເນາະ ພາລູກໃພ້ໄປຄອດລູກ ກໍເລີຍໃຫ້ປ້າເພິ່ນມາອະທິບາຍໃຫ້ຟັງຫັ້ນນະ ເພາະວ່າລາວເວົ້າເອງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງບໍ່ໄດ້ເລີຍຕອນນີ້ເນາະ. ເອົ້າ ກໍຂໍຂອບໃຈເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມາແນະນຳໃຫ້ມື້ນີ້ ທີ່ມາອະທິບາຍໃຫ້ຟັງ
ຂອບໃຈ ໂດຍ ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ.
ເຈົ້າ ສາທຸ. ເອົາ ຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີອ້າຍເດີ. ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຳລັບພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດຢາກຊ່ອຍເພິ່ນກໍຕິດຕໍ່ຫາບ່າວຕຽງໄດ້ຄືເກົ່າເນາະ. ບ່າວຕຽງຈະຂຶ້ນເລກບັນຊີໄວ້ໃຫ້ທ້າຍຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແຂ້ງ
ເຈົ້າ ຫຼືຕິດຕໍ່ທາງເຟສທາງລາຍກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ.
ເດີ ນີ້ໃຫ້ ຄິດວ່າໄດ້ລະຄວາມສຸກ.